คลิปนี้ช่างซ่อมผ้าจะมาวางการตัดเสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดคอกลม เสื้อยืดคอเต่า คอเต่าก็คือคอตั้งสูงๆนะคะ วิธีการก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เพียงแต่ว่า อยากจะมาตัดให้ดูแค่นั้นเอง วันนี้มันมีออเดอร์นะคะ ออเดอร์เสื้อยืด เข้ามา เข้ามาหลายวันแล้วแหละ แต่ว่าช่างไม่ได้ตัดนะคะ ออเดอร์เขาก็จะเขียนมาให้ส่งมาทางไลน์นะคะเนี่ย เราก็จะจดออกมาก่อนนะคะ วิธีการเราก็จดออกมาว่าสีอะไรเท่าไหร่อย่างนี้นะคะ อันนี้สั่งมาทั้งหมดสามสิบหกตัวนะคะ ก็ตัดไปแล้วก็มีสีดำ สีแดง สีขาวนะคะ ที่ตัดไปแล้ว แต่ตัวนี้เป็นสีฟ้า สีฟ้าจำนวนเท่าไหร่นะคะ เราก็มาดูเนี่ย สีฟ้า เอ่อ ไซส์ ไซส์นี้คอนี้สามตัวนะคะ แล้วก็อันนี้หนึ่งตัว แล้วก็เอามารวมกันถ้ามันเป็นไซส์เดียวกันนะคะ ทีนี้วิธีวางนะคะ วิธีวาง pattern ผ้ายืดนะคะ บางเนื้อผ้าน่ะ มันจะมีหน้าผ้านะคะ ถ้าหน้าผ้าที่เป็นเส้นๆก็คือหน้าถูก เอ่อ และอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบเบลอๆ อันนั้นคือด้านผิดนะคะ แต่ตัวนี้มันเป็นแบบเขาเรียกอะไร ผ้าเหมือนผ้า ผ้าซกผ้าล่องอ่ะ มันก็จะใช้ได้ทั้งสองหน้านะคะ เราก็จะใช้วางตามเกณฑ์ผ้านะ คือตามยาวของผ้านะคะ ตัวเสื้อ อันนี้มันตัดไปบ้างแล้วล่ะ มันเป็นผ้าส่วนที่เหลือแล้วเราก็เก็บไว้ลูกค้าก็ส่งมาให้ สั่งจากร้านผ้าแล้วส่งมาที่เราเลยไง เดี๋ยวนี้มันสะดวกเนาะ ลูกค้าไม่ต้องแบบขับรถเอาผ้ามาให้อะไรเงี้ย สั่งร้านผ้าเขาก็บริการมาส่งเลย วิธีว่าเราจะวางผ้าให้มันประหยัดได้ยังไงนะคะ เสื้อยืดเนี่ยจะต้องวางเกณฑ์ผ้านะคะ ให้ให้เป็นแนวตรงสุดๆนะคะ มันจะเอียงไม่ได้ ถ้าเอียงเนี่ยมันจะดูเสื้อเบี้ยวทันทีเลยนะ เกณฑ์ผ้าที่เป็นเส้นๆน่ะ สีฟ้าสามตัวนะคะ สามตัวเราจะเริ่มจากแผ่นวางแผ่นไหนก่อนก็ได้นะคะ มันเป็นเสื้อเล็กๆนะคะ เสื้อตุ๊กตาอะไรประมาณนี้ อันนี้จะไม่บอกราคานะคะ ราคาการทำเพราะว่า ราคาก็ค่อนข้างสูงอยู่นะคะ ในในระดับหนึ่งถ้าเป็นเสื้อยืดคอกลมนะคะ เพราะว่า ปกติที่เขาลงออเดอร์กันมันก็ตัวหนึ่งบางทีก็ไม่ถึงสิบบาท เนี่ยเราก็จะเอา pattern นี้ยังไม่ได้เผื่อ เราก็เอามาวางเลยค่ะ เปิดดูเผื่อตะเข็บล่างบน เผื่อข้างเผื่อชายให้เรียบร้อย อันนี้เราดูนะคะ เราดูว่าอันนี้เราต้องตัดเท่าไหร่คะ สามตัว สามตัวก็รวมเป็น รวมกับอีกตัวหนึ่งก็เป็นสี่ตัวนะคะ เป็นสี่ตัว เราสี่ตัวเราสามารถจะพับผ้านะคะ จะพับผ้าเนี่ย ให้เป็นสี่ชั้นได้เลย คำนวณเอา
ที่ชื่อว่านิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและสสกลุ่มด้วยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าครับ ซึ่งได้คะแนน
แล้วเราก็มาดูวางเผื่อรอบนะคะ ยกดูข้างล่างสี่ชั้นน่ะ บางทีข้างล่างนะมันไม่ถึงไง เวลาเราตัดไปแล้วมันจะเสียผ้านะคะ เราก็ยกดูให้เรียบร้อย หาเหล็กอะไรมาวางนะคะ ตรงชายของเราจะเผื่อประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ตัดพร้อมกันไปเลย ตรงไหล่ เผื่อตีนผีโพงนะคะ ส่วนมากเสื้อยืดเขาจะไม่เผื่อตะเข็บเยอะ เขาจะใช้จากโพ้งทำนะคะ จากโพ้งสี่เส้น ห้าเส้น แต่ของเราใช้สี่เส้น
ก็เยอะพอสมควรและเดินหายออกไปจากห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎร
ถ้าลูกค้าสั่งมาทีละเยอะๆ เราสามารถตัดและประหยัดผ้าได้ แต่ถ้าสั่งมาทีละตัวสองตัวเนี่ยมันประหยัดผ้ายากนะคะ
และเรารู้แล้วว่าเสียงไหนที่เป็นเสียงที่เลือกอยู่กับ ต้นน้ำสายใหญ่ และเสียงไหนคือเสียงที่กำลังจะเป็นไปและนำไปสู่การถูก
ส่วนตรงคอนะคะ ตรงคอมันโค้งยาก
พรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคร่วมรัฐบาล
เราก็จะเอา ชอล์กนะคะมาขีดไว้ถ้าแพทเทิร์น
นับตั้งแต่มีการฟอร์มรัฐบาลนี้มา
แบบนี้
จากหลังการอภิปรายปีที่แล้ว
เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตัดเผื่อ หนึ่งตีนผีเหมือนกัน
ร่อแร่ที่สุด และเสี่ยงต่อการจบไม่สวยที่สุด ส่วนพรรคเจี๊ยบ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 ทั้งหลาย
ก็จะได้ชิ้นหน้า สี่ตัวนะคะ สี่ชั้นละ
สุดท้ายครับ ก่อนที่จะมีการ
อันนี้มันเป็นไซส์เดียวกันเลยวาง วางพร้อมกันได้นะคะ ถ้าเขาสั่งมาไซส์หนึ่งสีหนึ่งก็ต้อง ต้องดูที่ใบสั่งงานดีๆแล้วก็
และทำไมท่าน
แล้วก็มาวางตัดไม่งั้นเดี๋ยวเราตัดของลูกค้าผิดนะคะ
ไม่ต้องห่วงเรื่องการปรับครม.จะไม่ได้รับจากเสียงอภิปรายและในที่ประชุมวันนั้นในที่ประชุมครม.มีการถ่ายรูปกันมีการ
ส่วนที่เหลือส่วนที่เหลือมันเล็กๆนะถ้าเรายัง ถ้าเรายังหาชิ้นลงไม่ได้ใช่ไหมคะเราก็จะตัดเป็นส่วนคอไป หาชิ้นลงแบบว่า จะเอาแขนมาลงเหรอแขนก็ได้หนึ่งแขนหนึ่งตัว ก็ได้หรือจะตัดเป็นช่วงคอก็ได้นะคะ เราต้องหาจุดวางให้ได้
วันนี้นานหน่อย มัน มันจะแสดงปูทางให้เห็นชัด
เสื้อยืดเขาจะมีมีการกิ้ง เขาก็ขีบหัวแขนไว้แบบนี้นะคะ ขีบหน่อยนึง
มันได้อยู่แล้วว่ามันมาจากเสี่ยงเสี่ยงอะไรทั้งหลายแบบนี้อยู่แล้ว
ถ้าใครทำเสื้อยืดเป็นนะคะ รับงานมาทำที่บ้านแค่มีจักร แค่มีจักรโพ้งนะคะ ก็ทำได้ ออกจากลาด้วยนะคะ ลาชาย หรืออาจจะไม่มีอาจจะคุยกับเจ้าของงานให้เขาไปลาเองก็ได้ แต่เราก็จะ ได้ค่าแรงน้อย น้อยไปอีกนะคะ เพราะว่าเขาต้องเอาไปจ้างคนลาอีกต่างหาก
เรื่องก็แล้วกันนะคะนี่เป็นข่าวใหญ่วันนี้นะคะ ก็คือครูมวยชื่อดังเนี่ยถูกฆ่าตัดตอนเสียชีวิตพร้อมตำรวจขอดูภาพโป๊ที่ขอดูแล้วค่ะ
อันนี้เป็นแขนยาวนะคะ เป็นแขนยาว แต่มันเล็ก เล็กกระจิ้วเดียว เราตัดแขนได้หนึ่งแขนจากเศษผ้าใช่ไหม จากริมผ้าเราก็หยุดไว้ก่อนนะคะ หยุดไว้ก่อนแล้วเราก็มาหา เนี่ยผ้าที่มันยื่นออกมา ส่วนที่มันหักมุมหักอะไรที่มันยื่นออกมาเนาะ เราก็จะตัดตัวอีก ชิ้นหลังนะ เราก็เอาชิ้นหลังมาวางนะคะ มาวางว่าเราจะพับผ้าขนาดไหน ไอ้การตัดเนี่ย อ่า บาง เอ่อ ถ้าเพื่อนๆรับงานมาทำนะคะ บางครั้งอ่ะ เขาจะไม่ได้ให้เพื่อนๆตัดเองนะคะ ส่วนมากเขาจะลงมาเป็น ออเดอร์มาเป็น ร้อยๆตัวพันๆตัวเลย อันนี้มันแค่แบบว่างานมันจำนวนไม่เยอะก็มาบอกให้เพื่อนๆฟังนะคะ แล้วก็จับพลิกไปพลิกมาอย่างนี้เลยนะ ถ้าเขาตัดเป็นโต๊ะเขาจะมีโต๊ะใหญ่ๆ แล้วก็ปูทิ้งเป็นพันตัว
อันนี้ยังยังไม่รู้เรื่องแน่ชัดนะคะ เพราะว่าหนูก็ไม่รู้เรื่องส่วนตัวของสามีหนูร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เขาไม่เคยเล่าเรื่องอะไรให้ให้หนูฟังเลยทั้งหมด ไม่ทราบอะค่ะ เพราะว่าเราเราเราแยกกันอยู่ เขาอยู่กรุงเทพหนูอยู่ต่างจังหวัดเลี้ยงลูกอยู่ต่างจังหวัดอะค่ะ
ผ้ายืดถ้ามันทับอยู่ข้างล่างเนี่ย เราต้องดึงออกให้หมดนะคะ ถ้าดึงออกไม่หมดเนี่ย ไซส์มันจะเพิ่มขึ้นนะคะ พอมันขยายออกอ่ะ มันจะไซส์มันจะเพิ่มขึ้นทันที
เฉลี่ยเดือนละสองครั้ง ตอนพบศพสังเกตเห็นว่าผู้ตายใส่กางเกงกลับด้านชุดกางเกงไม่รูดและไม่สวมเสื้อค่ะ
ตรงคอมันเล็กแล้วโค้งไม่ได้เราก็ เลยไปก่อนนะคะ เลยไปก่อนแล้วก็ตัดไหล่วงแขน
เสียงการต่อสู้ ไม่ไม่ไม่ ไม่ได้ยินเลย
ปกติน้องเขาก็สั่งไม่เยอะนะคะ เป็นยี่สิบ ยี่สิบกว่าตัว แต่วันนี้รู้สึกออเดอร์เยอะ
บาลสี่บอกว่าคดีนี้มีความคืบหน้าไปมาก มีการสั่งการการสืบสวนสอบสวน
ต่างงานก็ไม่เคยเจอหน้ากันนะคะ คุยกันทาง
ถูกรุมทำร้าย
ทางไลน์ น้องเขาก็ สั่งผ้าส่งแบบมาให้ทางไลน์นะ
ไม่มีภาพวงจรปิด จากการลงพื้นที่ตรวจสอบส
พอเสร็จก็แจ้งเข้าไปว่าเสร็จแล้วจะส่งวันไหนเขาก็โอนเงินมาให้ โซเชียลก็ดีเหมือนกันเนาะทำให้เรามีงาน นี่ก็เป็นคอหลังนะคะ คอหลังก็เป็นสี่ชิ้นเท่าชิ้นหน้าเมื่อกี้
ชู้สาว ส่วนที่กังวลนะคะว่าพยานในเหตุการณ์ที่เป็นผู้หญิง ซึ่งมีความสนิทสนมกับผู้เสียชีวิตจะได้รับอันตราย
ก็เป็นอย่างนี้นะคะ
ตอนนี้มีการนำตัวมาดูแลความปลอดภัยแล้ว เชื่อว่าจะใช้เวลา
พอเสร็จแล้วตัวนี้
นานค่ะในการติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ
ตัวนี้มันจะเป็นคอกุ้นหนึ่งเป็น อ่า เป็นคอเต่าสามนะคะ แล้วก็ ตัดแขน ตัดแขนก่อน เนี่ย ผ้าส่วนที่เหลือเนี่ย เราก็ พับ ประหยัดผ้าแบบช่องเล็กช่องน้อย เอาให้เขาตัดให้ได้นะคะ
ลักษณะของการก่อเหตุนี่เป็นการ
สามสิบตัวตัดแล้วไม่รู้กี่วันจะเย็บเสร็จนะ ถ้ามีเวลาจริงๆมันวันเดียวเสร็จ
ส่วนบรรยากาศนะคะที่บ้านของนายวิชาญค่ะ ก็คืออยู่ที่พื้นที่หมู่สิบเอ็ดตำบลด่านช้างอำเภอ
แบบถ้านั่งทำเลยอะ เพราะว่ามันต้องเปลี่ยนได้ตามสี
คุณพ่อนะคะคุณพ่อวิเชษฐ์
ไหนจะวิ่งขึ้นไปลาจากลาอยู่ข้างบน ไหนจะ
เป็นสถานที่
วิ่งลงมาโพ้งจากโพ้งอยู่ข้างล่าง
นายวิชาญซึ่งในเต็นท์ชุดเดียวกัน ทีนี้เนี่ยจริงๆอ่ะ
พอเราทาบแล้วเราก็ตัดเท่าชิ้นแรกเลยที่เรามีเลยเนาะ
ในวันที่ยี่สิบ
เราไม่ต้องเอาแพทเทิร์นมาวางอีก
คือจริงๆเขาจัดงานเพื่ออุทิศ
อันนี้ก็ได้แขนสองตัวนะคะ ได้แขนสองตัว
ตอนนี้กลายเป็นงานเป็นไปด้วยความเศร้าโศกเสียใจ
นี่เป็นวิธีตัด
ครอบครัวบอกว่า
ผ้ายืดนะคะ
ล่าสุด สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก็ได้มีการพูดคุยกันเรื่องที่จะบวชนะคะ แล้วก็ผู้ตายขอเงินกับพ่อ ห้าร้อย บาท ขอเติมน้ำมันรถ แล้วก็บอกว่าจะเข้าไปเคลียร์ปัญหาในกรุงเทพ
พอเราจะตัดอีกสองแขนใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีเศษเราก็เอาแพทเทิร์นมาวาง
ก่อนแต่โชคดีมีชาวบ้านละแวกนั้นช่วยเหลือเอาไว้ได้
อ๋อ มันไม่ใช่ค่ะ
คนร้าย
อ่า แขนยาวสามตัว แขนสั้นหนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูแขนสั้นเนาะ
ค่ะ ตอนนี้
มันน้อยมากอะ
พี่อยากบวชใช่ไหม
อย่างว่าเวลาเราจะวางแขนใช่ไหมคะ เราต้องดูเนาะ ถ้าเราวางแขนแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นปลายแขนเสร็จแล้ว อ่า เนื้อผ้าส่วนเนี้ยมันก็เหลือเยอะ เราก็อาจจะสลับเป็นหัวแขนก็ได้เนาะ เพราะว่ามันจะได้กินเนื้อผ้าขึ้นไปอีก ส่วนโค้งอะไรเงี้ย กว่าจะทำงานได้ เขาเรียกอะไร ได้สเปคไซส์ จะทะเลาะกันตายนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยทำเสื้อตุ๊กตาที่มันไซส์ที่แบบว่า ไหล่ไหล่รวมทั้งหมด เจ็ดเซนอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เคยทำไงเราก็คิดว่ามันเป็นเสื้อเด็กคนหนึ่งอะ ตัวเล็กๆเด็กคนหนึ่งอะแล้วเขาก็บอกว่าก็เท่าเด็กก็เท่าเด็ก เราก็เอ๊ะเด็กมันทำไมเล็กจังเนาะไหล่รวมแล้วเจ็ดเซนแปดเซนคอมันจะเหลือเท่าไหร่ แล้วก็เป็นแขนสั้นหนึ่งตัวนะคะ เมื่อกี้แขนยาวแล้วพอแขนสั้น พอแขนสั้นเราก็พับอย่างนี้เลยนะคะเนี่ย แล้วเราก็เอาแพทเทิร์นแขนสั้นมา แพทเทิร์นแขนสั้นเขาแค่นี้ เผื่อชาย สามกระเบียดหนึ่งนิ้วสามกระเบียดเอ้ย เนี่ยสามกระเบียดหรือหนึ่งนิ้วก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าตัวเล็กเราไปเผื่อใหญ่มันก็น่าเกลียดเราก็ต้องเผื่อตามส่วนที่ ที่มันพอเออเขาเรียกอะไร มันน่าจะเป็นไปได้อะ พูดไม่ถูกตรงปลายแขนนี้เราต้องตัดเด้งเนาะ เนี่ยตัดเด้งเพราะว่าเวลาเราไปลาเวลาเราไปพับลา เดี๋ยวจะทำเพื่อนดู เนี่ยเวลาเราไปพับลาปุ๊บใช่ไหมคะไอ้ตรงที่เด้งอ่ะมันก็จะเต็มมันก็จะเต็มพอดีเนี่ย เดี๋ยวเราต้องพับขึ้นมาแล้วก็ลาเนาะหัวแขนแล้วก็ขีบไว้ แขนสั้นหนึ่งตัว เสร็จแล้วจะต้องมีซบคอไม่ใช่ซบคอคอเต่า คอเต่านี่เราทำแพทเทิร์นไว้แล้วอาจจะใหญ่เดี๋ยวเราก็จะไปโพ้งทิ้งตอนที่เราโพ้งนะคะ เราก็พับลงมาแบบนี้เลยหรือ เราก็ดูแนวเกณฑ์ผ้าที่ว่า เศษมันจะเหลือเยอะถ้าเราทำแบบตัดลงไปตัดลงไปไงเราต้องตัดให้มันเต็มหน้าผ้าไปแบบนี้ เพราะว่าเวลาเรามาตัดอีกครั้งหนึ่งอ่ะมันจะได้ จะได้มีพื้นที่ พื้นที่แบบเสมอกันไงเราไม่ต้องเจียนในส่วนที่เกินทิ้ง เวลาพับสันทบเนี่ยเราก็ต้องเอาเกณฑ์ผ้าเนี่ยให้เป็นเส้นเดียวกันนะคะ พอเราลองวางแบบนี้ปุ๊บตรงนี้เหลือเยอะเราก็ขยับมา ไอ้พวกคอเนี่ยเราตัดเผื่อไว้ก่อนได้นะคะพอเรามาจะเข้าซบคอแล้วเรามาเช็คอีกทีนึง อันนี้มันเป็นคอเต่ามันก็เป็นแค่สันทบ คอตั้งอ่ะคอตั้งคอเต่า
เรายังอยู่กับแชมป์เก่าอย่างอิฐหนุ่มนักสู้ที่เส้นทางชีวิตไม่ได้โรยด้ กลีบกุหลาบตั้งแต่กิจการร้านอาหาร
สามชิ้น
ปิดตัวพร้อมกับภาระหนี้สินมากมายสำนัก
ตัดอีกชิ้นหนึ่ง เมื่อกี้ลืมพับไปสามชิ้น
เขาตั้งใจมาเวทีแห่งนี้เพื่อคว้าเงินทุนกลับไปเปิดร้านเล้งแซ่บที่บ้านเกิดจังหวัดสงขลา
เศรษฐกิจแบบนี้ใครมีงานก็ดีใจด้วยนะคะเพื่อนๆ
หาเงินได้เป็นสมัยที่เก้า
งานอะไรก็รับไปก่อนนะคะ งานซ่อมงาน เย็บ
กินข้าวหอมชั้นเก้าสมัยจ้า พร้อมหมุนวงล้อรับเงินทุนสานฝันไปแล้วทั้งสิ้น
นี่เป็นคอเต่าสามตัวนะคะ
พันบาทวันนี้
ตัดเสร็จแล้วเราก็จะตั้งตั้งตั้งไว้อย่างนี้นะคะ เวลาเราไปหยิบทำเราก็จะหยิบทำทีละสีละสี
ทุกวันนี้
วิธีการตัดเสื้อยืดก็มีเท่านี้แหละจ้า ไปแล้วจ้า
รู้สึกว่า